อ่ะครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับ RazzaVibe อีกครั้งนะฮะ วันนี้มากับภาพยนตร์เรื่อง มือปืน นะฮะผู้กำกับโดยคุณพุฒิพงษ์ นาคทอง ก็ เป็นผู้กำกับที่มีลายเซ็นชัดเจนนะ อืมสำหรับผมนะ ตั้งแต่สี่คิงนะโฟร์คิง อ่าวัยหนุ่มนะจนเรื่องนี้คือมือปืน นักแสดงโดยคุณแหลม สมพลนะ มีไอพี่เฟย มีนักแสดงรุ่นเก่าอย่าง อนกฉัตรชัยนะ อาตุ๋ย ในเรื่องรับบทเป็นลุงต่อ อ่า เอ่อ ไปไม่ถูกเลย <laughs> ไปไม่ถูกเลยฮะ สำหรับเรื่องมือปืนนะ หนังจั่วหัวมาเป็นแอคชั่นดราม่า อาชญากรรมนะ ก็ แต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นดราม่าแอคชั่นนะ มันควรจะนำมาด้วยดราม่ามากกว่านะ เพราะว่าสำหรับผมผมว่า มาพยายามจะดราม่ามากกว่าแอคชั่นอะ ถามว่ามีแอคชั่นไหมมันมี ทำได้ดีด้วยซีนแอคชั่นในเรื่องนะ แล้วก็ อืม ไปไม่ถูกเลย <laughs> ก็เรื่องราวของมือปืนนะ เป็นเรื่องของ เพชรที่เป็นมือปืน เป็นมือปืนรับจ้างนี่แหละ แล้วก็อยากจะ วางมือละ ประมาณนี้นะ เออ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะ มีความพยายามที่จะสร้างสรรค์นะนะ แล้วก็มี สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะ ของผู้กำกับพุฒิพงษ์ นาคทองเลยนะ ก็คือเขาจะมีความแบบ ดิบๆ แล้วก็ซีเรียสจริงจัง ในภาพยนตร์นะนะ แต่กับมือปืน อืม ในหัวผมก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ย ผมก็คิดว่าพล็อตมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ใช้คำว่าไง เหมือนส่วนตัวเราก็จะเคยเห็นมาในหนัง ต่างประเทศอยู่แล้วนะ ประมาณว่า เนี่ยแหละ เป็น เป็นมือปืนรับจ้าง หรือเป็นนักฆ่า อะไรแบบนี้นะ ที่แบบว่า เออ คือเบื่อแล้วอ่ะ คือเบื่อแล้ว อยากจะ อยากจะมีชีวิต ธรรมดาอะไรแบบนี้นะ ก็เลยแบบว่า ก็คืออยากจะเลิกแล้ว ประมาณนั้น เออ แล้วก็คงจะมีแอคชั่นที่แบบ ดุเดือดสะใจอะไรอย่างนั้นนะ แต่คือกับมือปืนมันไม่ใช่อ่ะ กับมือปืนเนี่ยเขา เขาเริ่มมาเขาให้เห็นอ่า ตัวละครหลักๆก็จะมีสามคนนะนะ มี มีเพชร มีบอม แล้วก็มีสำลี เพชรที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็คือนำแสดงโดยพี่แหลมสมพลนะนะ แล้วก็บอม ก็คือคุณ พี่เฟย อ่า คนนี้คือ ดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือสำลีก็คือเป็นผู้ช่วยผู้กำกับของคุณพุฒิพงษ์เนี่ยแหละมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันบทมันยังดูไม่ค่อย มันยังไม่ค่อยกลมกล่อมสักเท่าไหร่อ่ะ อืม คือหนังก็เปิดตัวมา ใช้ได้นะ คือทำให้เห็น ตัวละครสามคนเนี้ย กำลังเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง คือหนังก็ไม่ได้ปู อ่า เขาเรียกว่าไง ไม่ได้ปู ต้นสายปลายเหตุอะไรให้เราเห็นก็คือ เริ่มมาก็คือว่าเห็นสามคนเนี้ย มีคุณสำลีเนี่ยขับรถ แล้วก็ มีพี่เฟย ในเรื่องก็คือบอมอะนะ แล้วก็มีเพชร ก็คือเนี่ยนั่งรถกันไป พบว่าเป็นงานต่างจังหวัด อ่า เริ่มมาถ้าเห็นป้ายถนนนะนะ มัน เขียนว่าไปชะอำ แล้วก็แก่งกระจานมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็น่าจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะ แล้วก็ ไปถึงสถานที่ก็จะมีเหมือนงานวัด แต่มันไม่ใช่งานวัด มันจะเป็น แบบมีร้านค้ามาขายของ อะไรเงี้ย ขายของกิน ขายลูกชิ้น อะไรอย่างเงี้ย ฟิลฟิลงานวัดนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่งานวัด มันจะเป็นงานเลี้ยงของ ของผู้มีอิทธิพลสักคนหนึ่งผู้ใหญ่หรือกำนันอะไรประมาณนั้นนะนะ อืม แล้วก็มีเวทีรำวง อ่า คนเพชรบุรีน่าจะ คุ้นชินกับบรรยากาศนี้นะ แล้วก็ เหมือนหนังก็ทำให้เราเห็นเลยตั้งแต่ซีนแรกเลยเลยว่า เอิ่ม ว่าทั้งสามคนนี้คือไปทำงาน เออ ไปทำงานกัน ก็คือเป็นมือปืนรับจ้างนี่แหละ ไปฆ่าคน ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ในซีนเปิดตัวแต่คือว่า หนังอะไม่ได้เล่า ว่าเขาเป็นมายังไง ทำไมถึงมาเป็นมือปืน อะไรทำนองเนี้ยนะ ไม่รู้เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเหมือนกันนะ สำหรับผู้กำกับนะ แต่ผมว่ามันควรจะมีนะ มันควรจะมี แล้วคือทั้งเรื่องมันก็ไม่ได้ ไม่ได้เล่า ปมหลังของแต่ละคนถ้าเข้าไหร่ เอามีคุณ เพชร กับบอมที่ว่า อ่ะมีมีปุ่มหลังกันมาช่วยชีวิตกันไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่ามันดูบางๆมากเลย มันดูบางๆมากเลย แต่หนังอ่ะพยายามจะ เน้นไปที่เพชร ตัวละครเพชรกับ ตัวละครทราย ตัวละครทรายก็คือแฟนของเพชรเป็นอดีตแฟนประมาณนั้นนะตอนแรกที่เรา ที่ที่หนังมันเล่านะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขา เป็นอะไรมายังไงอะนะเออเหมือนหนังพยายามจะ ปิดตรงนี้ไว้เดี๋ยวไป เฉลยที่หลังอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วเขาก็เฉลยนะอืม เขาก็ทำให้เราเห็นว่าเออความสัมพันธ์ของ เพชรกับทรายเนี่ยเป็นมายังไง แต่ก็นั่นแหละ มันดู มันดู มันทำให้ดูสับสนว่าเออตกลงเขาจะเล่าอะไรกันแน่ประมาณนี้นะ มันทำให้ดูแบบว่าไม่ชัดเจนอะว่าเขาจะเล่าดราม่าของ ของหนังของคู่รักคู่นี้ว่าเออ มัน มันทำงานเป็นมือปืนแบบนี้ก็เลย อยู่กันไม่ได้ อะไรแบบนี้แล้วก็ พยายามที่จะอยู่ด้วยกันพยายามที่จะแบบอยากจะมีความรักอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่ง หนังอ่ะก็ไม่ใช่นะมันก็มันมันก็เล่าอ่ะนะแต่ว่า มันเหมือนมันพยายามที่จะไปเล่าตรงอื่นด้วยในความสัมพันธ์ของ อ่า เพื่อนก็คือเพชรกับบอมที่เขา โอ้โหแบบว่าก็คือเป็นเพื่อนรักกันตายแทนกันได้ แต่อันเนี้ยหนังเล่านิดนึงว่า เหมือนเพชรอะเคยช่วยชีวิตบอมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยบอมก็เลยสำนึกรำลึกทุยบอมก็เลย แต่ว่าตายแทนเพชรได้อะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่นั้น แล้วก็สำลี สำลีนี้ก็แทบจะไม่ได้เล่าอะไรเลยมีเล่านิดนึงก็คือว่า อาจจะสปอยนิดนึงนะนะก็คือเล่าประมาณว่า เหมือน ไม่มีอนาคตอะไรอ่ะเออเพชรเห็นแล้วก็เลยดึงมาช่วยงานประมาณนั้น เออ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรสำคัญเท่าไหร่ด้วย แค่ขับรถ ซึ่งไม่ได้ขับเยอะอะไรด้วยนะในเรื่องอ่ะอืมเหมือนแบบมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่อ่ะ ปัญหาน่าจะอยู่ที่บทภาพยนตร์น่ะ ที่มันดู ที่มันดูไม่กลมกล่อมสักเท่าไหร่อ่ะเออ บางช่วงมี ความ เหมือน โดดๆอยู่บ้างนะ เออ คือ ส่วนที่ดีมันก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อกันนะเราเอาความรู้สึกของผมก่อนที่มัน มีต่อหนังมือปืนนะนะ ที่เขาจั่วว่ามันเป็นแอคชั่นดราม่า เออผมก็ คาดหวัง ความแอคชั่นมากกว่านี้นะเออ แต่ว่าบอกเลยว่ามันไม่ได้แอคชั่น จ๋าสักเท่าไหร่แต่ว่า ฉากแอคชั่นทำได้ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีในส่วนของฉากแอคชั่น ฉากแอคชั่นในช่วงไคลแม็กซ์เอยอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีแต่ว่า บท ต่างๆระหว่างทางอ่ะ ผมว่ามันดู อืมมันดูเขามันดูมันดูยังไม่ เจาะลึกเท่าที่ควรอ่ะ ในหลายๆแง่มุมเลยอะนะ อย่างที่รู้คือว่าเขาจะมี นักแสดงหลักก็คือสามตัวสามคนใช่ไหมคือเพชรบอม ที่เป็นมือปืนรับจ้างมีคนขับรถเป็นลูกน้องเป็นสำลี แล้วเขาก็จะมี เหมือนนายหน้าที่เป็นคนเหมือนแบบ คนจ่ายงานประมาณนั้นนะผมไม่รู้ศัพท์เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลืมไปละ เออแบบ เป็นคนจ่ายงานประมาณนั้นก็คือลุงต่อคือพี่อาตุ๋ยในส่วนของการแสดงเนี่ยมัน ทำได้ดีทุกทุกคนเลย นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปว่ากันเราเอาภาพรวมของภาพยนตร์ก่อนแล้วกันนะ นั่นแหละมันมี อ่าก็คือ เนี่ยมี เปิดมาด้วย สามคนนี้ ปฏิบัติงานไป รับรับงานมาแล้วก็ไปฆ่าคนอ่า แล้วเรื่องอ่ะมันก็ไปพัวพันกับ กำนันท่านหนึ่งก็คือ คุณ อนก ฉัตรชัยนะ แล้วก็ไปพัวพันกับตำรวจซึ่งเป็นประมาณว่าเป็นพวกกันประมาณนั้นน่ะ ไอคนที่ ฝั่งพระเอกฝั่งเพชรกับบอมไปรับงานมาไปฆ่าเนี่ยเป็น เหมือนเป็นพวกกันอะประมาณนั้นอะ แล้วเขาก็เหมือนว่าเออมีอิทธิพลประมาณนึงก็คือมาหาตำรวจ ให้ตำรวจเนี่ยเฮ้ยไปจัดไปหามาดิ ใครเป็นคนทำอะไรเงี้ยใครอยู่เบื้องหลัง อ่า เรื่องอ่ะมันก็ควรจะ ดำเนินไปในทางนี้ถูกไหมแต่ว่าเรื่องอ่ะ ถูกเล่าด้วยความ ด้วยความเหนื่อยๆหน่อยนึงนะมีช่วงเหนื่อยๆอยู่แล้วก็ หนังไม่ได้ขยี้ประเด็นตรงนี้ เออผมคิดว่าหนังควรจะขยี้ประเด็นตรงนี้นะมันน่าจะสนุกนะ แบบว่า ใช่ไหมมันเริ่มมามันคือ เออเนี่ยพวกมือปืนตรงเนี้ยไปทำงานไปฆ่าคนคนนึงที่มันแบบ เป็นพรรคพวกของ ผู้มีอิทธิพลรายนึง ไอ้ผู้มีอิทธิพลรายนี้ก็ต้องการตามล่าตัวพวกนี้อะไรอย่างนั้นอ่ะ แต่มันก็ถูกเล่าข้ามๆไปอ่ะเหมือนแบบอืมอ่ารู้แล้วแล้วก็ ไปเล่าให้ดูว่าอ่าพวกนี้รับงานกันยังไงทำงานอะไรกันต่อก็มีงานแรกเสร็จแล้วมีงานสอง แล้วก็มีงานที่สามประมาณนี้ แต่ด้วยความที่ เพชรเนี่ยคืออยากจะเลิกแล้ว ขอไม่ทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่เขาก็ไม่ได้ แบบว่า ฝืนใจอะไรนะเออเขาก็โอเคอยากเลิกก็ได้แต่ว่า เหมือนก็พูดเอาไว้ว่าเออชีวิตแบบนี้เข้ามาแล้วมัน มันเลิกยากมันมีศัตรูมันไว้ใจใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม ก็นั่นแหละมันควรผมว่ามันควรจะเล่าไปในทางนี้นะควรจะขยี้ขยี้ตรงนี้แต่ว่า สิ่งที่หนัง นำเสนอก็คือ เหมือนว่าจะ ไปเล่าเรื่องของ ตัวเพชรที่อยากจะเลิกเพราะว่า เคยมีแฟนอ่า แล้วก็ด้วย เนี่ยแหละด้วยการเป็นมือปืนอย่างเงี้ยเลยทำให้แบบ เป็นมีแฟนไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากจะเลิกเพื่อที่จะแบบเออไปหาคนรัก อะไรอย่างนั้นก็เลยอ่ะ แต่ นั่นน่ะมันเหมือนมันไม่เชื่อมโยงกันระหว่าง มูดตรงนั้นกับ กับมูดที่ไปฆ่าคนแล้วถูกตามล่าอะไรอย่างนั้นนะเออ แล้วมันเหมือนจะถูกยัดเยียดซะด้วยซ้ำอ่ะนะ ให้ ให้เอาปมเหมือนเอาปมความรักกับปมตรงที่ถูกตามล่าตรงนั้นนะมา ผูกกัน มันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะในในในอารมณ์ในเรื่องนะที่ที่ผมดูนะ นั่นแหละมันมันรู้สึกว่ามันขาดความชัดเจนอะนะว่าเหมือนเขาจะ เล่าตรงไหนให้มันเป็นเมนหลักอะไรประมาณนั้นนะนะเป็นพล็อตหลักของเรื่องเออ นั่นแหละมันทำให้ขาดความกลมกล่อมไปนิดนึงอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนของนักแสดงนะ เออผมว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่ดีของหนังนะก็คือ การแคสติ้งนักแสดง ที่มารับบทแต่ละบทในเรื่องนะเออเดี๋ยวเราไปว่ากันไปท้ายแล้วกันนะเออบ่นไปก่อนแล้วกัน นะฮะ ส่วนที่น่าชื่นชมก็มีทั้งแบบ mood and tone ที่ผู้กำกับเขา พาเข้าสู่โลกอาชญากรรมอะนะเออเทคนิคการถ่ายทำ ฉากแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันทำได้ดี มีสไตล์เป็นของตัวเองเลยมีลายเซ็นของผู้กำกับชัดเจน ทั้งงานภาพเทคนิค การถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันมันดี จุดที่ดีของหนังมือปืนก็คือ นักแสดงนะ ไม่ว่าจะเป็น พี่แหลมสมพลเนี่ยรับบทเป็นเพชรนี่ก็คือ เขาจะมีบุคลิกต่างกันเลยนะกับบอมที่รับบทโดยพี่เฟยนะ พี่เฟยนี่เขาก็จะดูเป็น เป็นมือปืนก็จริงนะแต่ว่าเขาดูเป็นมนุษย์ ธรรมดาคนหนึ่งมากๆอ่ะ แล้วก็ มีอารมณ์ขันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ คือ แสดงได้ดี ส่วนตัวเพชรนี่เขาน่าจะบีบมาเป็นแบบนั้นอะมั้งให้มันดูแบบว่า เป็นคนเงียบๆขรึมๆหน่อย เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มี อ่า บทที่มันจัดจ้านเท่าพี่เฟยนะเออเท่าบอมในเรื่องประมาณนั้นนะนะ มันกลายเป็น balance ได้ดีนะอืมถ้าเกิดมันมาขรึมเท่ไปทั้งหมดมันก็น่าจะตึงเกินไปเออ ทั้งสองคนนี้มันก็เลยดูจะแบบ balance กันดี ตัวอาตุ๋ยที่รับบทเป็นลุงต่อนี่ก็ ยอดเยี่ยม นะในส่วนของเนี้ยนะคือ บทแกโดดเด่นเลยแล้วก็ เป็นธรรมชาติ คือถ้าไม่มี แกเนี่ยก็น่าจะ ความสนุกก็น่าจะลดน้อยลงไปกว่านี้อีกนะ แต่คือนั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องบทก็คือว่า เขาพยายามจะนำเสนอความสัมพันธ์นะนะว่าเออ เขาเป็นคนเหมือนเป็นหัวหน้าเป็นคนรับงานมาให้อะไรอย่างเงี้ยจ่ายงานให้กับ เพชรบอมสำลี แล้วก็เขาดูจะแบบว่า รักกันมากทั้งสามสี่คนเนี้ยนะคือเขาดูจะแบบว่า รักกันมากอะแต่คือว่าหนังอะไม่นำเสนอว่า ทำไมเขาถึงมารักกันขนาดนี้ ไอ้พวกนี้มาเป็นมือปืนได้ยังไง ลุงไปเจอมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงมาให้พวกนี้มาเป็นมือปืนให้ อะไรเงี้ย แต่มันมีความสนิทสนมกันมาก ไหมนึกออกไหมมันก็ดูฟังดูมันก็ น่าเสียดายอ่ะเออ หนังควรจะเจียดเวลาไปเล่าตรงนี้นะมันเป็นดีเทลเล็กๆก็จริงแต่ว่า ขยี้ตรงนี้หน่อยผมว่ามันน่าจะดีกว่าไหมอ่ะอันนี้คือมันไม่เราไม่รู้เลยว่าเขา เขาเขา เข้ามาร่วมหัวจมท้ายกันได้ยังไงอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงรักกันขนาดนั้น เป็นห่วงเป็นใยกันขนาดนั้นเหมือนเป็นพ่อเป็นลูกกันเลยอะไรเงี้ย มีบุญคุณอะไรกันมา ใช่ไหมมันต้องแบบมีเรื่องราวที่แบบว่าเออ โอ้โห ลุงแม่ง ช่วยผมไว้หรืออะไรอย่างนั้นน่ะ ขยี้ตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังไม่ได้นำเสนอตรงนี้ หรือผมหลุดไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันมันมันแทบจะมันไม่ได้นำเสนออ่ะ แต่ว่าการแสดงคือ ตรงนี้คือดีมูดตรงนี้คือดี เวลาเขาอยู่ร่วมกันการ พูดการจามันดูเป็นแบบเออเป็นคนที่สนิทกันน่ะแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันจริงๆอะไรอย่างนั้นน่ะ อีกคนนึงก็คืออานกฉัตรชัยนี่ก็ดี ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วละมั้งก็คือ ด้วยประสบการณ์ ในสายอาชีพตรงนี้นะคือ มัน สวมบทสมบทบาทอ่ะอ่าแล้วก็ เวลารุ่นใหญ่เขาอยู่ด้วยกันเข้าบทด้วยกันก็คือเออมันก็ ทำให้หนังดูมีอะไรขึ้นเยอะเลย แต่ก็นั่นแหละเหมือนว่า เขาก็ไม่ได้เล่านะอีกอะว่าเออไอ ไอ้กำนันคนนี้กับไอ้ผู้ใหญ่ต้นเรื่องที่ว่าไปถูกไอ้พวกเพชรบอมฆ่าเนี่ยมัน เขามีธุรกิจอะไรกันที่มันแบบ ไอ้พวกนี้ไปฆ่าแล้วมันขัดผลประโยชน์มากๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้นำเสนอตรงนี้ นะฮะ อีกคนนึงก็คือตำรวจในเรื่องก็คือคุณเบนจามิน วานี ใช่ไหม เบนจามินรับบท รับบทผู้กองนะเออ ก็คนนี้คือการแสดง ผมดูแล้วคือผมขนลุกนะเขาดูดิบมากแววตรงแววตาอะไรนี่คือแบบว่า เออใช่อ่ะแต่ก็อีกนั่นแหละ ก็ไม่ได้ ไม่ได้นำเสนอไปจนถึงเรื่องราวว่าเออเขา เขามาอยู่กับ กำนันมาเป็นลูกน้องอะไรได้ยังไง มีผลประโยชน์กันยังไงอะไรอย่างนั้นน่ะนะเออไม่ ก็คือ เกิดเหตุว่าเออผู้ใหญ่ถูกฆ่า ตำรวจ กำนันรู้จักตำรวจรู้จักคนเนี้ย เออผู้กองสืบหน่อยเจใครเป็น ใครเป็นเป็นคนฆ่าใครเป็นอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจก็สืบแต่ก็สืบนิดเดียวเองนะ มันควรจะ มันควรจะสืบแบบว่า สืบหน่อยอ่ะมันมีแค่ช่วงต้นเรื่องเองนิดหน่อยเองนะที่แบบเหมือนมีจับ จับแบบ ลูกสมุนอะไรอย่างเงี้ยนะสักหนึ่งคนนะมาแล้วก็มาเค้น น่าจะได้เห็นในตัวอย่างอยู่แล้วนะนิดนึงอะนะเออ ก็เห็นอยู่แค่นั้นเองนะแล้วก็ ไม่ได้ไปขยี้เรื่องราวว่าเออเขาไปสืบต่อยังไง ถึงไปเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ไม่ เออ อีกส่วนหนึ่งที่ดีก็คือว่า คาเมโอนะอ่าเอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์ละกันว่าเออ เขานำ cameo ตรงนี้เข้ามาเออมันก็ทำให้ดูอ่ะ ดูตื่นเต้นดูแบบเออน่าสนใจเพิ่มขึ้นนิดนึงนะพวกนี้คือการแสดงอะไรเงี้ยมันมันก็ดีอยู่แล้วด้วย เหมือนเช่นตัวผู้กำกับเองเขาก็จะมา cameo อยู่แล้วนะในหนังหลายๆเรื่องทุกเรื่องของเขาอะนะที่เขากำกับอะ เออ นั่นแหละ ก็ การแสดงนะผมว่าเป็น ส่วนที่ดีก็ภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะก็มี ทุกอย่างที่มัน ที่มันจะเป็นหนังที่ดีเลยได้นะมีทั้งการแสดงมี เทคนิคต่างๆการถ่ายทำมีทีมงานการสร้างที่ยอดเยี่ยมเลยนะ แต่นั่นแหละมันดูเหมือนบทมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่อ่ะมันทำให้หนัง ขาดความกลมกล่อมไปอ่ะก็หากใครชอบเอ่อภาพยนตร์ของคุณพุฒิพงษ์นาคทองนะแล้วก็สไตล์ ที่มันชัดเจนของเขาอะนะความดิบความเรียวความจริงจัง อะไรเงี้ยนะก็ไปรับชมกันนะไปอุดหนุนกันได้แต่ก็ ถ้าใครที่คาดหวัง แอคชั่นจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะ ผิดหวังกันได้นิดหน่อยแต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกนั่นแหละ ก็เป็นหนังไทยภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องนึงนะ ของผู้กำกับพุฒิพงษ์นาคทองก็ ไปรับชมกันได้นะทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ไปสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวคุณเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะผมให้ไป ห้าเต็มสิบแล้วกันครับสำหรับมือปืน แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันฮะ สวัสดีครับ